อ่า อ่า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการกลับไทยนะคะ รายการที่จะพาคุณกลับไทยและก็มองไทยในมุมมองกลับด้านนะคะ วันนี้นกก็ยังอยู่ที่ตรังค่ะ มาเที่ยวทะเลอันดามันนะคะ จะมีเกาะต่างๆ มากมายนะคะ ที่ตรังมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวคอยติดตามนะคะ แล้วก็ทริปนี้นะคะนกก็ขอแนะนำการแต่งตัวนะคะ ให้เป็นเสื้อแขนยาวนะคะ กางเกงขายาวนะคะ เพราะว่าเราจะการลิ้นทะเลนะคะ แล้วก็พวกสัตว์เล็กๆนะคะ ที่จะมากัดเรา เพราะถ้ากัดแล้วเราแพ้เนี่ยมันก็จะเป็นแผลเป็นสีดำๆจุดๆนะคะ ไม่สวยค่ะ เราต้องเก็บความงามของเราไว้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรือก็ออกจากท่าแล้ว เราก็จะไปตามเกาะต่างๆนะคะ ไปเกาะไหนกันบ้างนะคะ รอติดตามค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหลินตังทัวร์นะคะจัดให้ สี่ เกาะ ห้า โปรแกรมนะคะ ก็มีอันแรกก็คือดำน้ำที่เกาะเชือกนะคะ แล้วก็มีดำน้ำที่เกาะแหวน แล้วก็มาเดินเล่นที่เกาะกระดานนะคะ แล้วก็ไปดำน้ำนะคะ รอบๆเกาะกระดาน แล้วก็ไปปิดท้ายที่ถ้ำมรกตค่ะ ปกติแล้วในออเดอร์ก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะคะ แล้วก็เพราะว่าบางทีอาจจะอากาศดีไม่ดีน้ำขึ้นน้ำลงอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าทาง ทัวร์เขาจะจัดให้ยังไงนะคะ ยังไงก็ไปติดต่อได้ค่ะหลินตังทัวร์ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะนกก็เดินเล่นอยู่ที่ชายหาดเกาะกระดานนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาเกาะกระดานนะคะ ก็จะจำได้ว่ามันจะมีต้นไม้นะคะ อยู่ที่ชายหาดต้นนี้นะคะ เป็น signature ของเกาะกระดานนะคะ ใครไปใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปที่นี่นะคะ แล้วก็เกาะกระดานเนี่ยก็มีชายหาดที่ขาวสะอาดนะคะ น้ำทะเลใส น่าเล่นมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่าช่วงก่อนมรสุมเนี่ยชายหาดกว้างกว่านี้อีกคุณ แต่ด้วยความที่มรสุมมาปุ๊บพอหลังมรสุมปุ๊บมันก็เลยทำให้น้ำมันเยอะแล้วก็ชายหาดก็เลยแคบลง แต่ว่าก็ยังสวยอยู่ค่ะ ใครไปใครมาเกาะกระดานนะคะ ก็มาเล่นได้นะคะ น้ำทะเลสะอาดสวยงามวิวดีมากๆ แล้วก็มาถ่ายรูปที่นี่ได้ค่ะ แล้วก็เขาก็มีคำเตือนคำแนะนำนะคะ จากเจ้าหน้าที่อุทยานเขาบอกว่าเวลาคุณมาเล่นน้ำเนี่ยให้ระวังนิดนึงนะคะ อาจจะไปเหยียบปลากระเบนได้นะคะ มันจะตำเท้าเอา หรือว่าก็ดูหน่อยๆ ว่าเออมันมีแมงกระพรุนไหมเพราะว่ามันก็ยังเป็นสถานที่ที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติอยู่มากมายนะคะ ค่ะนกก็มีอยู่ที่เกาะกระดานแล้วนะคะ แล้วก็มาเจอหัวหน้าอุทยานค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
อ่าหัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานครับ
หัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานนะคะ
ครับผม
ชื่ออะไรคะพี่
ครับชื่ออ่าสมชายลิ่นเลื่อนครับน้องแม็กครับ
อ่า อ๋อค่ะ
ครับผม
อยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับเกาะกระดานค่ะ ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวจากเมืองนอกนะคะ เป็นคนไทยอย่างเงี้ยกลับไทยต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็ที่นี่มีอะไรจุดเด่นบ้างคะ
ครับก็ที่เกาะกระดานนะครับจุดเด่นก็มีอ่าเมื่อปีที่แล้วครับได้รับรางวัลไอ ของชายหาดที่ดีที่สุดในปีสองพันยี่สิบสามครับ
อ่าค่ะ อ่าค่ะ
ครับผมแล้วก็มีถ้ำมรกต
อ่าค่ะ
ซึ่งครับก็นักท่องเที่ยวเข้าไปในถ้ำมรกต
ค่ะ
ครับแล้วก็มีชายหาดด้านหน้า
อ่าค่ะ
ครับดำน้ำดูปะการัง
อ๋อค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีอ่าเกาะแหวนเกาะเชือกซึ่งอยู่ในความดูแลของหน่วยเกาะกระดาน
อ๋อค่ะ ซึ่งเหมาะสำหรับดำน้ำดูปะการังแล้วก็ปลาสวยงาม
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะแล้วสำหรับคนไทยนะคะที่อยู่เมืองนอกแล้วกลับไทยมาเนี่ยหรือว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะมาที่เกาะกระดานเนี่ยพี่มีคำแนะนำอะไรบ้างอะคะ
ครับก็ที่หน่วยนะครับก็จะมีอ่าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวคอยประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็คอยดูแลเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
ในการเดินทางหรือในการเข้ามาในเขตอุทยาน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะสำหรับใครที่มาจังหวัดตรังนะคะก็อย่าลืมแวะมาที่เกาะกระดานนะคะก็มีเจ้าหน้าที่อุทยานคอยดูแลค่ะ เทคนิคการเดินโป๊ะนะคะจะขึ้นเรือเนี่ยก็คือเขาบอกว่าให้มองไกลขากลางนะคะอย่าเดินขาแคบเป็นแคทวอล์กนะคะเดินไปเลยค่ะกลางๆอย่างเงี้ยค่ะรับรองว่าไม่ล้มไม่เซแน่นอนค่ะแล้วก็มองไกลๆไว้นะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะเมาเรือก่อนขึ้นเรือได้ค่ะ ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณที่ติดตามรายการกลับไทยจนจบเทปนะคะก็เทปนี้ก็ขอขอบคุณหลินตังทัวร์นะคะที่พาเรามาเที่ยวเกาะสวยๆวิวดีๆนะคะที่จังหวัดตรังนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะติดต่อโฆษณานะคะก็อย่าลืมนะคะติดต่อได้ที่ The Forward ที เอช ค่ะ Direct Message มาหาเราได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นกลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ค่ะในการกลับไทยคราวนี้นะคะสิ่งที่อยากพูดถึงอย่างหนึ่งก็คือส้วมค่ะส้วมของเมืองไทยนะคะก็มีการพัฒนามากขึ้นแล้วล่ะค่ะแต่ก่อนก็เป็นส้วมแบบนั่งยองนะคะเดี๋ยวนี้ก็เป็นชักโครกมากขึ้นแต่ที่ยังขาดอยู่ก็คือพวกสบู่ล้างมือนะคะแล้วก็ กระดาษทิชชู่ค่ะไปทุกที่นะคะในที่ที่เป็นที่สาธารณะในต่างจังหวัดเนี่ย ชักโครกก็เริ่มมีแล้ว แต่ยังขาดเหลือกระดาษทิชชู่กับสบู่ล้างมือนะคะ ดิฉันคิดว่าเนี่ยน่าจะทำเป็น survival kit นะคะสำหรับท่องเที่ยวถ้าเกิดใครมาเมืองไทยนะคะ ก็ยื่นให้เลยค่ะกระดาษทิชชู่และก็สบู่ล้างมือนะคะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยค่ะเจอมากับตัว เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะขาดแคลนขนาดนี้นะคะ คุณด้วยความที่เป็นคนเสร่อค่ะก็เข้าห้องน้ำแล้วหาสบู่ล้างมือไม่เจอ ก็ไปหยิบขวดล้างนึกว่าเป็นสบู่ล้างมือมาล้างล้างล้างพอล้างเสร็จโอ๊ยทำไมมันแบบว่าสะอาดมากแห้งมาก หยิบขวดมาดูตายวิกซอขัดห้องน้ำค่ะคุณ โอ๊ยอายตัวเอง แต่ก็นั่นแหละค่ะความเสร่อของตัวเอง ก็โทษใครไม่ได้ คนอื่นเขาอาจจะล้างมือด้วยน้ำเปล่านะคะ แต่ดิฉันเวลาล้างมือแล้วต้องใช้น้ำสบู่ด้วยนะคะ เป็นความเคยชินค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ใครมีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องความสะอาดสาธารณสุขนะคะ ก็อยากให้ดูเรื่องความสะอาดของห้องน้ำสาธารณะ ไม่ว่าทั้งในเมืองและในต่างจังหวัดนะคะ ให้เพิ่มมากขึ้น เพราะคิดว่าประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพอย่างยิ่งนะคะ ในการดึงดูดนักท่องเที่ยว และก็การใช้บริการห้องส้วมสาธารณะนะคะก็เป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยค่ะจะต้องประสบพบเจอนะคะ อยากให้เป็นนักท่องเที่ยวนะคะ มาเมืองไทยด้วยความสุขค่ะ ไม่อยากให้เป็นผู้ประสบภัยนะคะ ในการใช้ห้องน้ำสาธารณะค่ะ